ทาร์ตไข่สูตรง่ายที่สุดอร่อยเหมือนร้านดัง ใช้วัตถุดิบแค่สองอย่างทำกินก็ได้ทำขายก็ได้กำไร
ต้นทุนแค่ชิ้นละห้าบาทเองค่ะ
จะทำแจกหรือทำขายก็สบายทำขนมไม่เป็นก็ทำได้ง่ายๆดูวิธีทำกัน
ไป อิ่มใช้ไปสองตัวนี้นะคะ ทาร์ตสำเร็จรูปแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวทาร์ตไข่ค่ะ อันนี้มีขายตามห้างพวกขายเบเกอรี่นะคะ ในโซนแช่แข็ง
ก่อนอบนะคะ เราก็จะเอาแป้งทาร์ตมาวางไว้ให้คลายความเย็นก่อนค่ะ วางไว้ให้แป้งทาร์ตเขาจับแล้วนิ่มๆประมาณนี้เลยค่ะ แต่อย่าวางไว้นานจนเนยละลายนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นรูปไม่สวยค่ะ ก่อนอบนะคะ อย่าลืมวอร์มเตาอบทุกครั้งนะ อิ่มใช้ไฟบนล่าง สองร้อยยี่สิบ องศาค่ะ แล้วก็เอาแป้งทาร์ตที่คลายความเย็นแล้วนะคะ มาวางเรียงบนถาดแบบนี้เลยค่ะ ไซส์ที่อิ่มใช้เป็นแป้งทาร์ตไซส์มินินะคะ หนึ่งห่อมี หกสิบ ชิ้น เขาจะมีอีกแบบหนึ่งที่ใหญ่กว่านี้ค่ะ เป็นไซส์ปกติ หนึ่งห่อ สี่สิบ ชิ้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจทำขายนะคะ ขนาดปกติจะเป็นขนาดที่แพ็ค สี่สิบ ชิ้นค่ะ สำหรับไซส์ปกติต้นทุนที่รวมฟิลลิ่งทาร์ตไข่แล้วจะตกอยู่ที่ชิ้นละประมาณ แปด บาทค่ะ สำหรับไซส์มินิจะอยู่ที่ชิ้นละประมาณ ห้า บาทจ้าสำหรับราคาขายอิมเห็นเขาขายกันอยู่ที่ชิ้นละประมาณ สิบห้า บาทถึง ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วแต่ทำเลเลย วิธีทำก็ง่ายมากๆ ไม่มีอะไรเลยทุกคน แค่เปิดมาแล้วก็เอามาเทลงบนทาร์ตไข่แบบนี้ แต่มีข้อควรระวังนิดนึงก็คืออย่าเทจนล้นขอบนะคะ เพราะว่าตอนเขาสุกอะค่ะ เขาจะเดือดแล้วก็จะพองขึ้นมาอีก เราก็ค่อยๆหยอดค่อยๆเทแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยค่ะทุกคนสงสัยกันไหมว่าทำไมจะต้องเอาแป้งทาร์ตออกมาวางไว้ให้คลายความเย็น เพราะทำแบบนี้จะทำให้ตัวทาร์ตกรอบแล้วก็ก้นไม่แฉะค่ะ ตอนเขาอยู่ในเตาอบเขาก็จะได้สุกไปพร้อมๆกับฟิลลิ่งทาร์ตไข่เลย พอครบแล้วก็ได้หน้าตาประมาณนี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรยากเลยค่ะ อิมก็จะเอาเข้าเตาอบที่เราวอร์มไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาเข้าไปอบต่อเลย สองร้อยยี่สิบ องศาเท่าเดิม แล้วก็ใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะอิมจะวางถาดขนมไว้ชั้นล่างหน่อยนะคะ เพื่อป้องกันหน้าขนมไหม้เตาอบแต่ละบ้านทุกคนไม่เหมือนกันนะคะ ตอนอบก็อย่าลืมมาเช็คหน้าขนมด้วยค่ะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ สิบ นาทีก็จะได้ความสุกของขนมประมาณนี้ เดี๋ยวเรามารอดูไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคนว่าครบ ยี่สิบ นาทีแล้วจะเป็นยังไงโอ้โห ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆ อยากให้จอของทุกคนได้รับกลิ่นจริงๆ พอครบ ยี่สิบ นาทีก็จะได้หน้าตาขนมประมาณนี้เลยค่ะ หน้าของขนมจะมีสีน้ำตาลเข้มแล้วก็เกรียมๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของน้ำตาลคาราเมลไหม้ค่ะ จะสีเข้มสีอ่อนก็ตามชอบเลยวิธีที่จะทำให้กรอบนานนะคะ เราก็จะต้องวางให้เขาพักไว้เพื่อคลายความร้อนค่ะ แล้วค่อยเอาไปใส่กล่องหรือเอาไปใส่ถุงนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมทาร์ตไข่แบบง่ายๆ ลองหาซื้อมาทำดูนะส่วนพิกัดแล้วก็ของใช้ในคลิปนะคะ อิมจะแปะพิกัดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ไหนมาลองพิสูจน์กันว่าจะกรอบแค่ไหน อิ่มแหวกให้ดูด้านในก้นขนมยังกรอบไม่แฉะด้วยค่ะ
อืม กรอบ อืม อืม อืมอืม